สวยสุขภาพดีจนกลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆให้กับใครหลายๆคน สำหรับนางเอกสาวมากฝีมือแอนทองประสม ที่ล่าสุดขอส่องแอร์พอร์ตลุคในโททัลลุคจาก Ralph Lauren หลังเจ้าตัวเตรียมพร้อมออกเดินทางสู่มหานครนิวยอร์กเพื่อร่วมชมโชว์คอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้าเวลา หกนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งโชว์ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่แบรนด์ Ralph Lauren กลับมาร่วมจัดโชว์สำหรับ New York Fashion Week อีกด้วย สวยสุขภาพดีจนกลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆให้กับใครหลายๆคน สำหรับนางเอกสาวมากฝีมือแอนทองประสม ที่ล่าสุดขอส่องแอร์พอร์ตลุคในโททัลลุคจาก Ralph Lauren หลังเจ้าตัวเตรียมพร้อมออกเดินทางสู่มหานครนิวยอร์กเพื่อร่วมชมโชว์คอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้าเวลา หกนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งโชว์ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่แบรนด์ Ralph Lauren กลับมาร่วมจัดโชว์สำหรับ New York Fashion Week อีกด้วย